สวัสดีค่ะกำลังเทออกจากมุ้งนะคะทุกคน สดสดร้อนร้อนๆเลยจ้า อุ้ยสะออนจังเลย เด้อ ใครต้องการก็สั่งได้นะคะในเขตปทุมค่ะรับในเขตปทุมเอ้ยลำลูกกานะคะเขตลำลูกกา ถ้าเกินนั้นไปไม่ไหว ทักมาถามได้นะคะถ้าใครสนใจ นี่ นี่ค่ะสดๆเลย เราเทให้ดูตอนสดๆเลยนะคะทุกคน ดูสิ กระโดดเดียวๆไปทางไหนแล้วล่ะ อ่ะ นี่ไง ถ้าดักถ้าดักช่วงกลางคืนน่าจะได้เยอะนะ แต่เราก็ไม่กล้าหรอก วิวจ๋า อืม คุณ เดี๋ยวตอนเย็นจะใส่หัวอาหารไว้ แล้วเราก็จะไปดักตอนเช้ากัน พี่วิวเอ้ย อุ้ยอุ้ยกุ้งกระโดด เนี่ยก็กุ้งมีแต่ตัวไข่ๆเลยนะทุกคน ไหนเนี่ยสีเขียวๆคือไข่นะเนี่ย
น้ำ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 
เนี่ย ปล่อยปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขาให้เด็ดสิ
เด็ดทำไมพี่ยังไม่ถึงเวลากินปลาจอม
น้องก็จะเด็ดพริกไอ้พี่ก็ ค่ะ นี่ทุกคน ได้ปลาไอ้นี่ด้วย ได้ลูกปลาช็อกเกอร์ด้วย มันทุกอย่างนะคะมันทั้งปลาเล็กปลาน้อยมันทั้งปลาช็อกเกอร์ มันทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะทุกคน นี่ ปลาช็อกเกอร์ ลูกเขา หอยเราก็แยกออกนะ เดี๋ยวปลาปลาเราก็จะแยกไปให้อ่า อะไรนะเป็ดนะคะทุกคน เดี๋ยวปลาเราก็แยกไปให้เป็ด
ครับ เอา ไม่ต้องเล่นลูกไม่ต้องเล่นไม่ต้องเอาไม่เอาละไม่เอานะเนี่ย
ดู
เนี่ยเด็กอย่างนี้มันก็ตายหมดตัว
วันนี้ถูก วันนี้ถูกเยอะกว่าเมื่อวานเลย
อะไรนะลูกนะ
วันนี้ถูกเยอะมาก เมื่อวานว่าถูกก็ไม่ได้ถูกขนาดนี้นะ วันนี้เยอะจริงๆ ให้ดูสดๆกันไปเลยค่ะ ไม่ได้เอาทไม่ได้เอาคลิปเก่ามาทำนะคะมีแต่สดใหม่ทุกวันนะคะทุกคนเราหาทุกวัน ถามว่าเอาไปไหนหมดแล้วก็ทำปลาจ่อม เวลาเรากลับบ้านเราก็เอาไปฝากญาติญาติพี่น้องนะคะ ถ้าใครถ้าใครซื้อเราก็ขายถ้าไม่ได้ ถ้าไม่มีใครซื้อเราก็ เออทำปลาจ่อมเอาไปไว้แจกคนที่บ้าน คนที่บ้านหากินยากนะคะทุกคน ที่ที่มันไม่มีเหมือนแบบแถวนี้เนาะ แถวเนี้ย ที่หากินเยอะ นะเห็นไหมตีลังกงตีลังกา มาค่ะพามา สดๆเลยไม่ต้องตัดตรง ให้นั่น ทำยาวๆไปเลย ถ้าดักตอนกลางคืนก็น่าจะได้เยอะนะทุกคน แต่ไม่กล้าเสี่ยงหรอกค่ะ เพราะว่ามุ้งเราก็ซื้อมาใหม่ด้วย ถ้าเราไปดักเผื่อเขาเอาไปเราก็ โอ้ หอยเก็บออก
โอ้ล้างมือด้วยนะล้างมือด้วยนะไปล้างมือไปจะได้เข้าตาอุ้ยเกือบไปดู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 นี่ ล้างมือกันไหม ไม่เล่นไม่เล่นไม่ใช่ของเล่นเพชร
ปุ่มปุ่มกับพ่อ ปุ่มปุ่มกับพ่อ เอ้าดับตอนนานี่ โอ้ โอ้ยไม้ จากอันที่ไม่เคยถูกก็ถูกนะมุ้งมุ้งนี่จากที่ไม่เคยถูกเยอะก็ถูกเยอะนะทุกคนนี่ ถูกยังเยอะเลย ว่ามุ้งนี่ไม่หมานไปดักฝั่งนู้นหมานเลยทุกคน ฝั่งนู้น
โอเคโอเค
ฝั่งนู้นน้ำลึกแต่ว่า
ไปเล่นไปดูไปดู
กุ้งถูกดีดี
ย
อันเอาต้องเอาออกให้หมดนะคะนี่ เหลือสองอันสุดท้ายแล้ว เหลือสองอันสุดท้ายแล้วค่ะ โอ้ อืม นี่ อันสุดท้าย โอ้โห
โอ้
คนอันสุดท้ายแล้วนะคะนี่ โอ้วันนี้ไม่ทับกันนะเพราะว่าเราไม่ได้วางทับกันวันนี้เราเราแขวนมาเลยค่ะแขวนกลัวน้องทับกันกลัวไอ้น่ะดู ทุกคนวันนี้ห้าโลมั้งเนี่ย ดู ห้าโลเปล่านี่
โลละกี่ร้อย
ดูทุกคน ห้าโลวันนี้ นี่สรุปยอดแล้วค่ะวันนี้น่าจะได้ประมาณห้าโลนะคะทุกคน เนี่ย พามาเก็บปลาออกนะทุกคนโอ้ยสะออนวันนี้ได้เยอะกว่าทุกวันเลย วันเนี้ย โห หาตลาดรับไหม หาตลาดรับส่งเปล่านี่ใคร ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้ามารับได้นะคะนี่ ช่วงนี้กำลังถูกเยอะเลย นี่ บางคนเขาก็เอาไปทำไอ้นั่นนะทุกคน เอาไปทำเป็น กะปิ ถ้าใครทำเป็นเขาก็เอาไปทำกะปินะ เดี๋ยวเราจะแยกปลาออกนะ อุ้ย ยอดเลยวันนี้ อืม
นะไอ้จอมตาด้วยนะ วางวางแกจอมตาแล้วจอมตา
ขายกิโลถูกๆนะคะมานี่ ขายกิโลถูกๆใครสนใจทักมาได้จ้า ถามราคาได้นะ นี่ โอน วันนี้ไม่ทับกันวันนี้น้องน้องน้องไม่ตุ้ยนะเนี่ย ไม่ตุ้ยสดสดทุกตัวเลย ทุกวันจะเอาทับกันมา วันนี้ก็เลยไม่ไม่ทับกลัวน้องไอ้น่ะ กลัวน้องเสีย เดี๋ยวเราจะแยกปลาลูกปลานิลก็ถูกทุกวันปล่อยก็ไม่ รอด มันน้ำยังไงก็ไม่รู้ น้ำคนละน้ำหรือเปล่าก็เลยไม่รอด เนี่ย หาอยู่หากิน คือเก่า เนี่ยปลาใหญ่ ได้ปลาใหญ่ด้วย นี่ไง ลูกปลาบู นี่ทุกคนงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ